สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาบ้านลุงอีกแล้ว บ้านลุงใหญ่อีกแล้วมาดูลุงทำอะไรเนี่ย โอ้เจ้าเห็ดอีหยังอยู่ลุง
รีไซเคิล
โอ้รีไซเคิล ปาด
แบบไหม
ของเล่นชิ้นใหม่ของเจ้าบ่
เออนี่แบบใหม่
โอ้ เจ้าเสียมาซ่อมแม่นบ่เนี่ย
ความขาย
เออ
เร่งความ
มาซ่อมแล้วก็สิใส่ซาเล้งโอ้
โฆษณาขายน้ำนะ
เออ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 
ซาเล้ง8,500
เปิด
พร้อมติดตั้งรถเรียบร้อย8,500
8,500เป็นชุดเลยบ่
เบิดชุดเลยได้ทั้งค่าเล้งทั้งรถ
ขับเพื่อเลย
นี่บ่
ใส่ซาเล้งพร้อม
โอ้
8,500
โอ้
8,500 บาท
อืม
เอาเลย
คักเนาะลุงเนาะ
คนโอ้ยขี่ไปไงไปนะ
เออขี่ไปให้ไปสวนไปนะ
ยังเงินรถงาม
ขี่เข้าเมืองก็ได้ละมั้งลุงแม่นบ่
ๆใช่
นั่น
พี่หยัง
เจ้าอั่นเจ้าซื้อมาจากเมื่อละนี่รถคันนี้
อยู่วัดนี่
บ่มันนี้เจ้าก็สิมาซ่อม
เออมันก็สิมาแต่งไหม
มาซ่อมมาแต่งให้มันดูดีแล้วก็เจ้าก็สิขายบ่บัดนี้
แม่น
โอ้ย หัวคิดเจ้า หัวคิดอัน นั่นคักเนาะบัดนี้เจ้านี่ หัวคิดแบบฉลาดฉลาดหลาย เออบ่แพงไปบ่8,000นั่นน่ะ
ก็สิแพง
ห้วย
แต่ก็คือ
ดีๆว่าสิขาย9,500
12,000 13,000
แต่ว่า8,000
แต่เท่าหน้าเลยขาย8,000
หืม
แต่เท่าหน้าซื้อยังขาย8,000
บ่
8,500
อันนี้มันดีกว่าเท่าหน้าเลย
แม่นบ่
ดีดีบ่ได้เติมสองที่
โอ้
เติมแต่น้ำมันแล่นจวดเลย
บ่
นี่ก็ดีกว่าบ่ต้องไปซีเรียสกับน้ำมันสองดอกสองที่
เออ
ประหยัดน้ำมัน
อันที่บ้านใดล่ะนี่เพิ่นนั่นเพิ่นมาขายให้เจ้านี่
โอ้ไกลอยู่
ร้านของห้าง
บ่ซื้อมาจากของห้างเนาะซื้อร้านของห้าง โอ้ยซื้อมาบ่แพงก็จะมาขายแพงเลยลุงแต่ว่า8,000ว่าซั่น
ชอบเนาะมันเทียดอีกไง
โอ้
โอ้
อืม
มาพันก็สิขายพันซะบ่
โอ้น่ะ
ก็บ่ได้หยังเลยเนาะบ่ได้ค่าแก้พุ่น
<laughs> ฟังเอาโลด FC เอ้ยลุงใหญ่เพิ่นว่าบ่ได้ฮอดค่าแก่ว่าซั่นก็มาซื้อมาพันก็สิมาขายพันว่าซั่นเออเบิ่งมาแล้วทำความสะอาดพุ่นน่ะแล้วเป็นสร้างซ่อมเด้อค่ะเด้อซ่อมทุกสิ่งทุกอย่างเนาะบ่ซ่อมตั้งแต่อันบ่ซ่อมแต่แม่ยิ่งเนาะลุงเนาะ
ซ่อม
ซ่อมบ่แม่ยิ่งก็ได้โอ้ยสร้างว่าเถอะฟังเอาโลดแม่ป้าเอ้ยบัดนี้ ลุงใหญ่เว้าซ่อมว่าซั่นอืม
ตุ้มเครื่องหลวมๆเรียมๆเนี่ยมาเลย
บ่โอ้ซ่อมเบิดแม่นบ่
สมบัติ
โอ้ยฟังเอาเด้อ FC เอ้ย
นี่แม็กไม่เลย
เออ ฟังเอาโลด
เปี้ยเลยบัดนี้
อืม เราเป็นคนเบาแบบว่าหมกหลายได้ลุงใหญ่ข่อยนะเบิ่งเอาโลดเบิ่งเอาโลดลุงพลก็คล้ายๆกับเล่าล่ะหมกหลายคือกัน กลุ่มเครือญาติพี่น้อง เนาะลุงเนาะ ขยันขยันหลาย
ไปกันละ มึงเนี่ย
เบิ่งพุ่นน่ะอันต้นยางเพิ่นพุ่นน่ะยามใดเพิ่นสิเอาลงอ่ะลุง
พุ่นละฝนมาพุ่นละ
บ่ จอฝนมานี่บ่สิเอาลงอ่ะ
ว่าได้ปลูกที่นาอยู่ เพราะว่าปีนี้ฝนมาแล้ว สงกรานต์เลยยังไม่มีฝนอยู่
แม่นเนาะ เอาเมื่อคืนนี่คือตกแห้งอยู่เด้ลุง
มันตกซ้ำอยู่แล้วเนาะ
เขาว่าตกแห้งอยู่เขาว่าสิให้เขาเจ้าไปไถนาให้รถเจ้าว่างก็ไปไถให้แน่
บ่มี
เฮ้อ
บ่มี
รถไถสนะว่างนะสันจะว่า
รถห้วยเขาบ่คุยเลย
อันรถไอ้ห้ำน้อยเด้สนะเพิ่นว่างอยู่
เอาหก
เออ มีเบอร์โทรได้อยู่บ่อ้าย
บ่
แล้วเอาไล่เท่าใดเนาะไถให้นาหดฮะ
600พร้อมปั่น ปั่นพร้อม
เครื่องปั่นเครื่องไถนั่นไร่ละ600
บ่ อันคู่ปีนั้นไล่เท่าใดเนาะปีนี้
500
อ๋อคู่ปีนั้นไล่ละ500ปีนี้ไล่ละ600บ่เพิ่นเอาน้ำมันมันขึ้นเนาะลุงเนาะ
แม่น
โอ้
ธรรมดาที่สนเขาเจ้าอยู่เด้
เออ เราจะมีเบอร์โทรเราอยู่บ่เนาะ
บ่ ไปเฮือนเราเลย เฮือนยายแก้วเยี่ยม เฮือนยายเกด
ข่อยหันไปบอกอันไอ้นั่นอันค้าประจำข่อยหันจักแม่นเพิ่นว่างหรือบ่ว่างงานแล้วหลาย
หน่วยบ่เออแล้วบ่
อันลูกอัน แม่แป้วหั่นน่ะ
โอ้ เออบ่ใกล้ๆนั้นทั้งเอิ้นใส่กันโลด
นั่นแล้ว นี่ยิ่งฝนตกไปนะข่อยอยากเพิ่นไปไถแบบตากแดดไปให้นะ
เฮาก็ไถแล้วตากแดดไว้แล้ว
เออเพราะหญ้ามันตายเนาะลุงเนาะ
พุ่นละหญ้าตายสักหน่อยพุ่นละ
เออ เจ้าสิหว่านบ่หรือเจ้าสิดำนาปีนี้ลุง
หว่านหมด
หว่านบ่
คนคันเนาะ
อ๋อ ฟังเอาเลย FC เอ้ยคนข้างว่าซั่นคนขานว่าซั่นเบิ่งได้คนขานไหม เออเรามันมาทางนี้เด้เบิ่งได้พุ่นน่ะ เรามาทำความสะอาดรถ เราก็สิมาอันแต่งมาเติมให้มันดูดีเนาะค่ะเนาะ เราก็สิมาขายบัดนี้เบิ่งแน่มาคิดเราสลาดหลายนี่
ขายสองสามคันแล้ว
ฮันเดซัน
พอได้ไปใช้มาไทย
เครื่องมันดีบ่ลุงสตาร์ทติดง่ายอยู่บ่
โอ้ยติดตึมเลย
บ่ โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะสิมีเงินมาซื้อรถนำลุงขี่เนาะบัดนี้เนาะ
ยากเลย
ลุง ฮะ ยังก็
เครื่องแรงคันนี้
บ่ ลุงให้อันคันข่อยบ่มีเงินสดก็ให้ข่อยผ่อนบ่ได้แน่บ่ลุง
ได้
ได้เนาะพี่น้องกันเนาะ ว้ายอย่าขึ้นทอนในซ้ำว่าให้น้องให้นุ่งเอาไปขี่เที่ยวหน้าบ่แม่นหยังดอกอันขั้นอยู่เฮือนที่ข่อยขี่มานี่ก็รถอันน้องนี่ก็ได้รถน้องแหม่ม ว่าง่ายๆรถน้องแหม่มนี่นะได้ยินข่าวน้องแหม่มว่าสิเอาไปขี่อยู่หม่องเฮ็ดงานอยู่ว่าซั่น
ขี่ไปนา
ว่าหม่องอันรถกงรถเก๋งบ่มีขับหั้นนะแม่ป้า
ขี่ ซ้ำเฮา ซ้ำเฮาสิขี่ไปให้ไปหน้าไปสวนโอ้ยสบาย
อ่า อ่าอ่า ได้ซาเล้งพร้อมแม่นบ่
คน ได้สลิงพร้อม
นั่น นั่น
8,500 มาเอาเลย
นั่น นั่น ให้ข่อยผ่อนในเด้อลุงเด้อข่อยเว้าผ่านสื่อได้นี่นะเออข่อยเว้าความจริงนะข่อยบ่มีเด้อท่าน ข่อยบ่ร่ำข่อยบ่รวยเนาะ
คนบ่มีไหม
เออ ข่อยก็เป็นลูกเป็นหลานเจ้าเป็นน้องเป็นนงเจ้าเออ ข่อยบ่มีข่อยก็ยามข่อยมีข่อยก็ให้เบิดดอกว่าข่อยถือเลขถือเบอร์พุ่นแหละลุงเออ
ว่าถือรางวัลที่หนึ่งสิแจกซะดอก
จังว่าอยู่เดี๋ยวนี้ลุง เออ
สิแจกซะดอก
อืม คันแม่นเจ้าว่าให้ข่อยผ่อนได้ข่อยก็สิเว้านำเจ้าไว้เด้อเออ เพราะว่าข่อยก็ต้องการรถสิมาขี่เที่ยวหน้าอยู่เดี๋ยวนี้ อืม
ผลเครื่องตัดหญ้าตัดรั้วได้เบิดแล้วนะ
นั่นแล้วนั่นแล้ว
เอามาคั่วมาแกงมาขายก็ได้
เออ
มอเตอร์ไซค์นี่ไฟมาเลี้ยงแข้งทางนี่ไฟเครื่องตัดหญ้าลงกันแล้ว
เออ แม่น ข่อยจองเจ้าไว้เด้อลุงเด้อ
โอเค
ข่อยถือเลขพุ่นละข่อยจังสิจ่ายสดเจ้าอะนะแต่ว่าข่อยบ่มีก็ให้ข่อยผ่อนเนี่ยนะลุงเจ้าเข้าใจบ่ข่อยเว้านี่
เข้าใจ
เออข่อยเว้าออกสื่อได้เนี่ยหั่น
ว่าแต่ เอามาให้สักครั้งหนึ่ง
เออ ก็ข่อย
จังฟัน
เป็นคนบ่อนนั่นเนาะเป็นคนว่าบ่มีก็คือบ่มีแม่นบ่ลุง
โอเค
เออ อาศัยว่าพ่อได้ขี่ไปให้ไปสวนไปหน้านี่นะ
ไม่ว่าจะพ่อได้ขี้แล้ว
อ๋อ
ได้ขี้ได้เฮ็ดได้แล้ว
นั่นแล้ว เอาแบบสตาร์ทติดง่ายๆแล้วลุงเด้ออย่าให้แบบกลึดกลึดคือจังรถอันนี้เด้
บ่มีกลืด รุ่นนี้บ่มีกลืด
บ่
คันกลืดกลืดเอามาส่ง
บ่ <laughs> อืม ไปจองได้เด้ลุงเอ้ย
โอเค
เออ
เดี๋ยวสิรีไซเคิลให้คักๆจังมาเบิ่งไหม
เออเอางามๆเอาสีเด่นๆเลยลุงเด้อ
จังมาเบิ่งไหม
เออ
ปฏิห้วย ปฏิว่าเลย
อืม
ให้มอตู้ 8,000
โอ้
เท่น่ะ
ไอตู้นี่บ่บ้านนี่บ่ลุงโอ้
ตู้เฮานี่ล่ะ
โอ้
มันก็ขี่ไปที่มาอย่างนั้น
อันซาเล้งบ่เป็นซาเล้งพร้อมบ่
แมนคิดพร้อมซาเล้งทั้งรถ้
โอ้ โอ ที่เจ้าสิมาเฮ็ดแบบเดียวกันนี่บ่ลุง
แมน
โอ้
ของลุงตู8,500นี่เหรอ
โอ้ เห็นละของน้องของนุ่งของลูกของหลานกะคือว่านั่นล่ะโอ้ยลูกหลานบ่มีกะให้ลูกหลานผ่อนแน่เห็นว่าก็ได้
ตัวนี้แห้งสีดีกว่าเทน่าคันนั้น
แม่นบ่ลุง
เพราะว่ามันบ่ได้เติมสองที่
บ่แม่นว่า เอาไปวิทย์จากเคลื่อนเจ้าเราสตาร์ทบ่เตียนเราอยู่กลางป่ากลางดงเฮ็ดจังได๋สิบ่ได้จูงหาสร้างบ่
โอ้ย
เออ
ไม่อยากหรอกสิ ไปซ่อมให้ดอก
ประกัน1 เดือนว่าซั่นแม่ป้าคือประกันน้อยเดือนแท้
ห้อยที่รู้เนาะ
ว่าย่างกับจักปีหนึ่งปะเตอ
โอ้ปีนดังนักโคตร
<laughs>
รับประกัน1 เดือน
ขี่เข้าเมืองเข้าเมียงก็สิได้ได้ลุง
ได้ว่าจะมีน้ำมัน
ว่าโอ้ยแก้วคือเว้าถือแค่ลุง คะแนนเต็มร้อยเขาก็แถมให้เจ้าอีกหนึ่งอีกว่า <laughs> ให้เกินหนึ่งคะแนนวะ
อย่าลืมว่ารถคันนี้บ่กิน ซุปหน่อไม้เด้อกินแต่น้ำมัน
เออเบิ่งโลดพ่อแม่พี่น้องป้องฝ่ายเอ้ยลุงละหมกหลายเด้ เบิ่งเด้อค่ะเด้อป้าออนก็มาเอาเครื่องตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้
โอ้ย บ่ขายว่าสิซื้อเครื่องตัดหญ้าอยู่บ่มาเอาเสื้อมาสั่น
เบิ่งเลยค่ะ ข่อยไปธุระอยู่ลุงข่อยไปธุระอยู่ เออ
อยู่รถว่าเดี๋ยวไปส่งอยู่มื้อ
บ่เป็นหยัง
บ่ไปดอกว่า
เออ ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ป้าก็มาเอาเครื่องตัดหญ้านะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคลิปป้าออนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ